โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะทุกคนวันนี้อยู่กับกุนเชียง channel นะฮะกับคลิปที่จะเปิดบอกว่าจะเปิดตัวสมาชิกใหม่ทั้งหมด 6 ตัวตอนนั้น คืออันนั้นอะคลิปเสีย แล้วมันลงได้แค่6กว่าวิ อันนั้นคือคลิปเสียนะฮะ ก็วันนี้จะมาอัดคลิปให้ดูกัน จะมาทำเป็นคลิปสอนเวทป่ากันนะฮะ เวทป่าแบบ แต่อันนี้ผมไม่ได้แบบ อันนี้นะมาถามว่า วิธีของการหยิบไม่ดี ผมไม่ได้ด่าอย่างนี้นะครับ ผมมาบอกว่า คือ ไอ้นี่ทุกคน ถ้าเกิดว่าทุกคนอะใช้ trick เนี้ย ผมคิดว่าทุกคนน่าจะสามารถเวทป่ากันเป็นสำหรับคนที่ใช้ trick การหยิบไม่เป็นก็คือ การจับเวลาของ buff ฟ้าว่าจะเกิดตอนไหนนะฮะ ซึ่งอันนี้ผมสามารถทำเป็นได้นะฮะงั้นเราไปตัดคลิปตอนเลือกตัวกันเลย ตัวที่วันนี้จะเอามาเล่นสายเวท ก็ต้องไม่ใช่ตัวไหนนอกจาก support อยู่แล้วแต่มันก็มีแค่ไม่กี่ตัว ก็ถ้าตัวที่ดีที่สุดกายหงิดก็น่าจะใช้นะ นี่ฮะหมึกป่วนป่า เซตก็ส่วนเซตของนะฮะ rune ผมมันกากทำใจ เซตของเซตเดียวกายหงิดเลย อ่ะไม่อันนี้ไม่ได้ลุกลานว่าด่ากายหงิดเอ้ยกายหงิด trick นี้ไม่ได้นะแบบนี้ไม่ใช่นะเอ้ยเล่นซุปดีกว่า อ่ะมาฮะ วิธีเนี้ยไม่แนะนำนะฮะเพราะว่า คือซุปมันไม่ควรมาเวทป่าอยู่แล้วปะวะเออใช่ไม่ควรมาเวทอยู่แล้วแหละ หรือไม่เราก็จะเล่นสายป่วนป่าก็ได้นะฮะ เล่นไม่เป็น what the fuck อ่ะเดี๋ยวตัดไปตอนที่นี่กันเลยแล้วกันนะ อ้าวอยู่ดีเกมค้าง what the fuck ทุกคนแล้วก็ดูเหมือนเกมยังไม่เข้าเพราะอะไรไม่รู้ที่รู้ๆตอนนี้เขาทุกคนเขาโหลดเสร็จกันหมดแล้วโอเคเข้าแล้ว แล้วเหมือนเกมนี้ป่าจะออกด้วยฮะท่านผู้ชมแล้วเกมก็ค้างสุดยอด เกมนี้ วิธีการเล่นเวทนะฮะเออความจริงนี่เน็ตช้ามาก ออกแค่นี้นะไม่ต้องออก อันนี้ไม่ได้มาลุกลานว่ากายหงิดอันนี้เพื่อความบันเทิงนะฮะ มา
I will protect the innocent.
หวัดดีน้องวัดไฟไปแล้วโอ้โหจุกู เอ้ยเอ้ย เอ้ย ได้เปล่าได้เปล่าได้เปล่า เออเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เมื่อกี้ทำไมเครื่องตกวะไม่รู้ จุกูไปแล้ว ได้แล้วฮะ แล้ววิธีการดูนะคะแบบไม่ต้องเช็คเวลา ดูว่า เวลามันจะใกล้หมดยังฮะเพราะว่าแต่มันจะไม่ดีเท่าของกายหงิดนะกายหงิดเอาไว้กับคนดี อย่างเดียว เฮ้ยไม่โดนปล่อยแล้วจะกูจะ โลไม่ยอมถอยเอาไปแล้วไอ้เทวดาช่วยด้วยวิ่งหลอดเท เนี่ยฮะสังเกต buff แดงฮะ เนี่ย buff แดงจะหมดอีกไม่นานฮะเดี๋ยวตอนนี้บัตได้จะป่า buff แดงซึ่งตอนนี้เลือดแค่นี้เอาไม่ได้แน่นอนนะ มันน่าจะโดนบัตก่อนแต่บัตตอนนี้เขาจะไม่เวล4แต่แรกกับที่ว่าป่าเราจะเวล4ฮะแต่รู้สึกว่าป่าที่สาเหตุเวล4ช้าเพราะว่า มันออกเนี่ยฮะไม่ต้องกลัวซูเปอร์แมนเป็นตัวที่เวทป่าไม่ได้ดีเท่าหมึกของกายหงิดหรอกฮะแต่ เป็นตัวที่เอาไว้หนีดีนะฮะ skill ที่แนะนำของผมน่าจะเป็นเลเซอร์เอาไปยิงฉีดเพื่อทำการสร้าง damage แบบแรงฮะถ้าเกิดเราใช้ทุบเข้าไปใช้ไม่ได้ดีด้วย เนี่ยเกิดแล้ว เครื่องตก ทำไมตกวะ เอ้าทำไมตกอ่ะ เฮ้ยบัตเตอร์ไฟอยู่นั้นเขาไม่มาแล้วฮะแล้วเราต้องรีบฮะ เฮ้ย ไปฮะ อุ้ยพลาดเผลอกดตีอุ้ย ไป คิดว่าคนอย่างนี้จะหนีง่ายๆแล้วไปแล้ว โลมต้องไม่ทิ้งเพื่อน โลมต้องไม่ทิ้งเพื่อน เออ ฮะได้ buff ฟ้ามาแล้วฮะตอนนี้คือบัตเตอร์ไฟความจริงเขาไม่ใช้ buff ฟ้าหรอกถ้าเกิดในตัวที่ใช้ buff ฟ้าอย่างเงี้ยคือเขาจะหัวร้อนมากเลยนะ เอาโทษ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 เพื่อนโทษเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยว สวยเพื่อนเพื่อนเรายอมเสียพันดิให้เพื่อนฮะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวโดน buff เออ ไปแล้ว เล่นซุปไม่คล่อง แต่ฝีมือพอใช้ได้โอ้ยรอดไปแล้วกลับบ้านแล้วอย่า ฉันเอา buff แดงหายเฮ้ย buff ฟ้าโอเคครับ buff ฟ้าใกล้จะหมดแล้ว ก็เดี๋ยวกลับไปรีเลือดเสร็จคือไม่แนะนำให้ใช้วิธีนี้นะ ถ้าเกิดใครเป็น pro player จริงๆคือจะให้ใช้แบบ วิธีที่แบบว่าคือแบบ อันเนี้ยนับเวลาเหมือนกันนี้แต่ผมนับไม่ถนัดผมก็เลยใช้ทริคนี้เพราะว่า buff ฟ้าหมดเดี๋ยวอีกไม่นานก็ต้องเกิดผมคิดอย่างนี้ เดี๋ยว สวัสดีเพื่อน ไปแล้ว มาป่วนฮะ อุ๊ย อุ๊ย สตัน ไม่ได้ฮะ ไม่ได้ ซุปเวทป่ะ คิดว่าผมจะยอมอ่ะ เฮ้ย มันรู้ทัน
I fight for truth and justice.
มามา มา เฮ้ย เดี๋ยว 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 โอ้โห แบบเลย ไม่แนะนำไม่ทำนะ ผมบอกกัน นะ เอาไว้ทำแค่กับเพื่อน อันนี้เราน่าจะพลาดนะ ให้เพื่อนไปเวทบ๊อบ ไปเพื่อนไปเวท ลาวิวไปเวทดิ ลาวิว จบแล้ว เกมนี้ดีหลักเล่นดีนะฝั่งตรงข้าม
Rise and shine.
โอเค งั้นถ้าเกิดตอนนี้คำนวณไว้ว่าตอนนี้บัตน่าจะไปป่าแดง แต่ถ้าเกิดบัตไปป่าแดงเนี่ย คือเราจะไม่ทันนะ
An ally has been
ไม่ทันวะ
I will protect the innocent.
defeated. Bloodbath. Your team has destroyed a tower.
มานี่ฮะ มานี่
Attention to Dragon Lane. Your tower has been destroyed.
เฮ้ย อ๋อ ลาวิว ลาวิว เพื่อน อย่าจับ อุ้ย เครื่องตก ต่อย มาแล้ว ช่วยด้วยเพื่อน เพื่อน เพื่อนได้ดีให้ได้เลยเพื่อน เพื่อน เพื่อน แอะ ทำไมเกมนี้มันแห้งจังวะ เอาแบท no แบท แบทอย่าทำกับข้าอย่างนี้แบท โอ้โห รถไวมาก การที่จะมาอัดให้คนดูเนี่ยมันยากนะ แล้วชาร์จแบตกระตุกอัดคลิปไป โอ้โห บอกไง กระตุกก็สุดยอด เวทบ่าใช้ซุปเวทเป็นไง กายหงิดก็ใช้ลูอี้ ใช้ตัวอื่นเวท ผมซุปเวทป่ามาดิ แหกกับลาดอยเซอร์ป่าวะ น่าจะไม่แหกหรอก โอ้โห กระตุกเกิน
I will protect the innocent. Under the sky.
โอ้ กระตุก โอ้โห เว้ย รู้อย่างนั้นเลยเหรอ โอ้ กระตุก กด
Onslaught.
กระตุกเกิน โอ้
Your tower has been destroyed.
เออ
An enemy has been defeated.
กระตุกเกิน เราช่วยเพื่อนนี้ไปฮะ เล่นซุปไม่เก่งนะความจริงอ่ะ โอ้ถอยถอย What the fuck กดตั้งนานผมไม่ว้าเดี๋ยวพุ่มไม้เนี่ย อ่ะผมไม่ว้าพุ่มไม้มีปัญหา บัตรป่าแดง กระตุกแบบกระตุกว่าทุกคนไม่รู้ว่าทุกคนดูกระตุกก่อนนะ แต่ผมเนี่ยคือเล่นโคตรของโคตรค้างเลย ทรมานตัวเองมากตอนนี้แล้วแบตก็ คือถ้าเกิดปิดสายชาร์จ ไม่ โอ้โหกดเป็นปีแล้วเนี่ยไม่เพิ่งจะมาพูดโอ้โหลาดแท้ กด ไม่โดนเยอะกระตุกอย่างนี้ มันเน็ตอย่างนี้ไม่แนะนำให้เล่นโซฟเอ้าโอ้ จะกด โอ้ อัดอยู่ป่าวะ โอเคอัดอยู่ ยอมรับเลย
Protect the innocent.
อยากให้จบไวๆบ้างกูกลัวยอมแพ้ทันไปเลย แล้วก็รีบปิดคลิปจบ มาสอนไม่ได้เน้นชนะเกมนี้
Deeds make the man.
แต่
ฮัลโหล
เพื่อ
เออพ่อมีเข้าพ่อไม่ทัน
เหลี่ยมก็อติ ได้เวลาจัง
โอเคโอเคโอเคแต่ว่ายังไม่มีเวลาไปธนาคารเลย เออทำบัตร
วิธีนี้ไม่แนะนำนะ
ตั้งบัญชีใหม่ไอ้ตั้งบัญชีของบัญชีพ่ออยู่
I will protect the innocent.
โอเค
เพื่อน ว่าตอนนี้บัตรต้องมา รีบหนีกัน กระตุกเกิน โอ้โหวาร์ปได้ว่าแต่ฟัก เฮ้ยเพื่อน ไม่อะ
Do what's right.
ถ้านายตายแล้วไม่ยอมเรายอมตายเองดีกว่าเราตายเยอะกว่าอีก โอ้โหบุหลาดเท่กระตุก
An ally has been defeated.
Get down dude
Enemy double kill.
ว้าวทีมตายหมดเลย
Double kill.
สวยฮะ double kill เครื่องตก จะเอามาจับพุกไปในป้อมมันทำไมวะเนี่ย โอ้กระตุกเกิน ทำไมลิงมันเลือดเยอะจังวะอย่าบอกใส่รูเลือด เจ็บที่รู้ว่าทำไมมันกระตุกเหลือเกิน ปับลิงสวย
Enemy has been
ลิงจะล้วงทาร่าไม่ต้องเสียเวลาก็ได้นะความจริงเนี่ย เวลาวิ่งอันติใส่ข้างหลังทาร่าทำไมมันโดนวะ
Rise and shine.
ซุปเวทป่าเป็นไงทุกคน แหกตำรากายหงิด
Kratos has been
คือกายหงิดเขายังไม่เคยมาทำหรือว่าเคยวะเปิดจำได้คุณว่าเคย ไม่เคยมั้ง
An enemy has been defeated.
I fight for truth and justice.
กระตุกขนาดอยากให้เล่นดีกว่า เออใช่ซุปโดนบัฟนะทำให้เลเซอร์
An ally has been defeated.
ไกลขึ้น ว่าเป็นกระตุกขนาดเนี้ยผมแบบ
Ultimate!
เดินว่า วนรอบหนึ่งไม่มีใครสนใจ
Ally has been defeated.
ตัวอะไร
Your team has destroyed a tower.
คือกดเลขความเร็ว
Shake it off.
งั้นเอาว่าสอนจบแค่นี้กันนะคลิปนี้ขอไว้แค่นี้กันบาย
Onslaught.